สวัสดีแฟนๆ YouTube ผู้ติดตาม ช่องยุทธยาฟาร์มหอยเชอรี่สีทองทุกผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้ ทางฟาร์มเฮาก็สิมานำเสนอพี่เสนอน้องเกี่ยวกับการ อนุบาล ลูกหอยกางมุ้งในกระชังบก ให้ได้ ลูกหอยอย่างน้อยๆ หนึ่งหมื่นตัวต่อหนึ่งมุ้ง ซึ่งสิมีวิธีการ เฮ็ดจังใดแด่นั่น ก็สินำเสนอพี่เสนอน้อง ในตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่งเกี่ยวกับการเตรียมกระชังบก การเตรียมมุ้ง ที่สิกางอนุบาลลูกหอย นะครับ อันดับที่หนึ่งนี่ครับในกระชังบกที่เฮาซื้อมานะครับมันจะมีแค่สี่หูนะครับ มีหูนี่ นะครับหลังจากนั้นเฮาก็ตัดไม้ไผ่ครับตัดไม้ไผ่มา ตอกหลัก ทั้งสี่มุมหนึ่งสอง สามสี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็นำออกกระชังมากางครับกระชังมากาง แล้วก็มาเสริมด้านข้างมันนะครับอันนี้คือด้านข้าง ซึ่งเขาสิบ่มีมาให้นะครับ เฮาก็เจาะออกนะครับ เจาะแล้วใส่เชือก ห้าวตากผ้าเฮานี่ทบเครื่องแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ห้อยเขามาในนี่ครับ ใส่ปลายหนึ่งสอดเข้ามามันก็จะได้ลักษณะนี้ อ่าเฮาเฮ็ดไปเพื่ออย่างเพื่อที่จะให้มันตึงนะครับ คันเฮาบ่เฮ็ดหลักอีกสามหลักข้างข้างมันนี่ อ่ามันสิย่อนนะครับ จากนั้นก็มัดนะครับ มัดเพื่อที่ให้ <coughs> อ่ากระชังเฮามันตึงนะครับ อ่าสิเสริมหลักด้านข้างลงไปนะครับ เพื่อให้กระชังตึง จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปครับเมื่อเฮาแล้วแล้วนะครับกางกระชังเรียบร้อยแล้ว เติมน้ำลงในกระชังบกก่อนครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับน้ำในในกระชังบกเฮานี่ สิสูงใส่น้ำลงไประดับน้ำประมาณสิบเซนติเมตรนะครับ อ่าเพื่อที่ อ่า สิเอาไว้อนุบาลลูกหอย นะครับ ซึ่งหลักซุ้มนี้นะครับซุ้มนี้ ที่เป็นหลักที่เป็นหลักเสริมนะครับเอาเชือก ห้อยแล้วก็ดึงขึ้น เพื่อที่บ่ให้มันย่อน เอาผลิตมามันก็จะมีแค่นี้นะครับมุมนี้มุมนี้แล้วก็มุมนั้น นะครับเมื่อเขาใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่มุ้งนะครับที่นี่ที่ว่าเรื่องมุ้ง มุ้งนี่ก็ <coughs> ไปหาซื้อ น้ำตลาดเท่านี้แหละ ผืนหนึ่ง แปดสิบบาทถึงร้อยยี่สิบบาท ซึ่งเป็นมุ้งกันยุงนะครับ มุ้งกันยุงเฮานี่ พี่น้องเห็นโคโลอยู่นี่นะครับ ซึ่งมุ้งอันนี้เฮาจะเอาหัวมันกลับขึ้นลงไปนะครับ อ่าปิ้นหัวมุ้งลงไป อันที่เป็น ห่อผ้าอยู่นี่ เป็นก้อนหินนะครับก้อนหินที่เขาจะ เอามามัด เพื่อทวงหูมุ้ง บ่ให้มันเคลื่อนไหว เพราะยามนี้ ก็เป็นยามที่มันล่มนะครับ ล่มแห้ง หลังจากนั้นเขาก็ ดึงมุ้งออกไปนะครับกางมุ้งออกไป ลากตรงนี้ออกไป โดยเอา ทั้ง ตีนมุ้งนี่ทั้งลมนี่ มาเกี่ยวไว้กับ เสา กระชังบกนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆ ก็จะได้ กระชังมุ้งนะครับ มุ้งเฮานี่ คือ กลางลักษณะให้มันกลับหัวนะครับ โดย ลากก้อนหินที่เขาห่อผ้าไว้นะครับ มัดหูมุ้งมาเลื่อนมาทางนี้นะครับ แล้วก็ใส่ มุ้งนี่เกาะ กับเสาไว้นะครับก็จะทำให้มุ้งมันตึงนะครับ ไปแล้วก็จะได้รูปสำเร็จลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือรูปสำเร็จของมัน เลื่อนออกมานะครับ ซ่อนไว้อีกเทื่อนึง เป็นอย่างคือเฮ็ดจังซี่นะครับก็เพื่อ ที่ที่อนุบาลลูกหอย บ่ให้ลูกหอยมันหลอดออกนะครับ ลูกหอยมันก็สินอนอยู่ในมุ้งเฮานี่แหละ อ่านอนอยู่ในมุ้งเลย อ่าคุณสมบัติของมุ้ง อันนี้ก็คือหนึ่งมันระบายน้ำดีนะครับ ระบายน้ำดีลูกหอยเฮาก็ สิบ่ลอดออกจากมุ้งนะครับ อ่าจัดให้มัน อ่ามุ้งมันตึงนะครับให้มุ้งตึง โดยเลื่อนมาก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือ เป็นการกางมุ้ง ในกระชังบกเพื่ออนุบาลลูกหอย จากนั้นเราก็จะนำสาลายหางกระรอกนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งสาลายหางกระรอก ที่ทางฟาร์มเขาเตรียมเอาไว้ อ่ะที่นี่ก็ ที่ได้เว้าไป แล้วก็คือสิพามาเบิ่งสาลายหางกระรอกนะครับอันนี้เป็นสาลายหางกระรอกนะครับ ที่คลิปที่แล้วทางฟาร์มเขาก็ได้เอาไปเลี้ยงไว้ใน กระชังในบ่อปลามื้อนี้ได้เก็บขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเอามาเป็น อ่าที่ สำหรับ อนุบาลลูกหอย เอาไว้ให้ลูกหอยมันเกาะเอาไว้เป็นบ้านลูกหอย และก็เป็นอาหารลูกหอยนะครับ ทีนี้การเตรียมสาหร่ายหางกระรอกเขาก็ต้อง เอาขึ้นมาแล้ว จะต้องล้างทำความสะอาดนะครับอาจจะมีขี้ตม มี อ่าบักหอยเชอรี่สีดำพันตำบักฮุงปนปะปนมานะครับ ซึ่งทางฟาร์มเขาไปเอาก็เห็นหลายตัวอยู่นะ อ่ามีขี้ตมมี ลูกหอยติดมาลูกหอยธรรมชาติ เขาก็มาล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่ตะกร้าไว้นะครับ ใส่ตะกร้าไว้เพื่อที่จะนำออกไปใส่ใน กระชัง อนุบาลลูกหอย กระชังมุ้งที่เขาได้เบิ่งไปเมื่อกี้นี้นะครับ ล้างจะได้ให้มันสะอาดสักวันนะครับ เนี่ยมันมีพวกเศษ ใบไม้จังซี่เขาก็เก็บออกนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ น้ำในกระชังอนุบาลลูกหอยเขามันเน่านะครับ เก็บสลายหางกระรอกล้างเสร็จแล้วเขาก็นำมาโปรยลงไปนะครับ ในกระชัง อ่า มุ้งกับหัว กระชังที่สิเพาะพันธุ์ลูกหอยนะครับ ใส่ลงไปให้ทั่วนะครับเพื่อที่รองรับ การอนุบาลลูกหอย ใส่โปรยไปให้ทั่วทุกมุมนะครับ จนหมดนะครับ ใส่ทั่วเลยนะครับ เพื่อที่หลังเฮาใส่ไปแล้วนี่บ่แม่นเฮาสิเพาะลูกหอยเลย เฮาจำเป็นจะต้องพัก ฟื้น สาหร่ายหางกระรอกในกระชัง ไว้ประมาณ ห้าถึง สิบมื้อนะครับ เพื่อที่จะให้สาหร่ายหางกระรอก มันได้ปรับตัวครับ สภาพน้ำ ให้มีการปรุงใบซะก่อน แล้วค่อยนำเอาลูกหอยมา ปล่อยลงไป เพื่อที่จะ สร้างบ้านให้ลูกหอยนะประโยชน์ของมันสาหร่ายหางกระรอก ซึ่งมันจะทำให้เกิดน้ำเขียว ลูกหอยเฮาก็จะได้ กินอาหารประเภท เท่าหรือภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าแพลงก์ตอนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ วิธีการกางมุ้ง ในกระชังบก เพื่ออนุบาล ลูกหอยเชอรี่สีทอง ให้ได้อย่างน้อยหมื่นตัว ของเฮาก็ มีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ พี่สำหรับน้อง ผู้ใดถูกอกถูกใจ อย่าลืมเด้อ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นำแด คลิปต่อไปก็สินำเสนอ พี่เสนอน้อง ต่อไปเรื่อยๆขอขอบคุณครับ สวัสดีครับผม